อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอกและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสองตัวบนนะครับเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวบนเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสี่แล้วก็บวกสองนะครับ สี่บวกกันสองครั้งเป็นแปด แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ เท่าดีนะครับ เดี๋ยวนะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด บวกสองเป็นยี่สิบเก้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ สอง ศูนย์ สองตัวล่างออกเจ็ด หนึ่งนะครับ หลักสิบหน่วยบนคือสองกับศูนย์สูตรธุรกิจคำนวณนะครับสอง กับศูนย์มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกกันสองครั้งสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ บวกสี่เป็นยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับสามตัวบนออกหนึ่ง หก เก้า สองตัวล่างออกแปด ห้าหลักสิบหน่วย บนนะครับคือหกกับเก้านะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับหกกับเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก สิบหกบวกหก เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็น ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบบวกสี่เป็นสามสิบสี่ บวกสองเป็นสามสิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสอง ศูนย์ เก้า สองตัวล่างออกห้า เก้านะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับคือศูนย์กับเก้า สูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ กับเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับเนาะ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง บวกสี่เป็นยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสาม แปด หก สองตัวล่างออกเก้า เก้านะครับหลักสิบหน่วย บนนะครับคือแปดกับหกสูตรเราคิดคำนวณนะครับแปดกับหก มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบแปด บวกสี่ บวกสองเป็นสี่สิบสี่นะครับอ่ะเราก็จะได้สถิตินะครับอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับก็จะได้ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าแปด ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดสองแปดสี่ แล้วก็สองสี่นะครับเนาะ วันที่หนึ่ง เดือนสอง ห้าหกสี่นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับและสมาชิกทุกท่านทั้งสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาทำการรับชมเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้ นะครับเพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกคนนะครับไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ